มีเหมือนไม่มี ไม่มีเหมือนมี หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เมื่อชาติ ความเกิดมีแล้ว ความแก่ ความเจ็บ ความตายก็มี เพราะมีร่างกายอันนี้มาแล้วนะ มันก็ชำรุดทรุดโทรมลงไป นานไปนานไป เราก็เรียกว่า ชรา ความแก่ เมื่อร่างกายชำรุดทรุดโทรมลงไปแล้ว โรคภัยก็เบียดเบียน เจ็บหัวบ้าง ปวดท้องบ้าง เป็นไข้ เป็นหนาวบ้าง ร้อนมากบ้าง หมู่นี้เป็นต้น เรียกว่า ความเจ็บหรือความป่วยไข้ เมื่อหมอช่วยรักษาไม่ไหว ไม่ไหวแล้วก็เป็นอันว่า จิตนี้อาศัยอยู่ในร่างอันนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าร่างนี้มันธาตุทั้งสี่ มันไม่ปรองดองสามัคคีกัน มันแตกสามัคคีแล้วอย่างนี้นะ จิตนี้จึงอาศัยอยู่ไม่ได้ ก็ต้องถอนตัวออกไป กรรมดีและกรรมชั่วที่ตนทำ ปัจจุบันนี้มันเป็นยานพาหนะรองรับไปบาดนี้ เอาไปหาเกิดอีกในภพน้อยภพใหญ่อีก ท่านผู้ละอาสวะกิเลสสิ้นไปแล้ว ท่านผู้ละตัณหาและความอยากสิ้นไปโดยประการทั้งปวงแล้ว ท่านก็ไม่ไปหาที่เกิดในภพน้อยภพใหญ่ต่อไปอีก ก็หมายถึงดวงจิตดวงนี้แหละ เมื่อมันละความอยากความปรารถนาอะไรหมดสิ้นลงแล้ว ในปัจจุบันนี้น่ะ มันหมดเหตุปัจจัยที่จะนำไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่อีกแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติว่า นิพพานแปลว่าดับ ดับจากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ดับจากความทุกข์ ความโศกเศร้า เสียใจพิไรรำพัน ดับจากความโลภ ความโกรธ ความหลง ดับจากราคะ โทสะ โมหะ ดับหมดกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลาย รูปก็ดับไปจากจิตนี้ นามธรรมก็ดับไป จิตนี้จึงถึงซึ่งเป็นเอก เป็นหนึ่งไม่มีสอง ความอยากอะไรจะไปครอบงำจิตอย่างนี้ก็ไม่ได้เลย จิตของพระอรหันต์ท่านจึงว่า ไม่อยากอะไร ไม่อยากได้อะไรเลยในโลกนี้ อาศัยก็สักว่าอาศัยอยู่เท่านั้น ร่างกายอันนี้ แต่พระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านไม่ได้ถือว่าของตัวของตน แต่ตรงกันข้ามกับคนธรรมดาสามัญ ก็ถือว่า กายของเราตัวของเราอยู่อย่างนี้แหละ เพราะเหตุนั้นแหละมันถึงวิบัติลงจึงเป็นทุกข์ ดวงจิตที่มาอาศัยอยู่ในรูปอันนี้นะ เนื่องจากว่ามันสำคัญว่าเป็นตัวของเรา มันยึด มันถือ มันเสียดายอาลัย ถ้ามันวิบัติไป รู้ว่าตัวจะตายก็สะดุ้งหวาดกลัว มันถึงได้เป็นทุกข์ ส่วนท่านผู้สิ้นอุปาทาน ความยึดถือแล้ว จิตของท่านปล่อยวางขันธ์ห้านี้ได้เรียบร้อยแล้ว ท่านไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายเลย และท่านก็ไม่เสียดายอะไรเลย ทั้งหมดในรูปในนามอันนี้ แม้สมบัติสิ่งแวดล้อมอยู่นอกจิตก็ไม่ไปเกี่ยวข้องเลย เพราะว่าเห็นแจ้งประจักษ์แล้วนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเราสักอย่างเดียว เพราะฉะนั้นจึงว่า มีก็เหมือนไม่มีแหละสมบัติที่แสวงหามาในโลกอันนี้นะสำหรับท่านผู้รู้ทั้งหลายนะ มีก็เหมือนไม่มี เพราะจิตไม่ยึดถือเอามัน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พยายามทำใจอย่างนี้แหละ พยายามฝึกใจ สอนใจของตนให้เป็นอย่างว่านี้ ให้มันเกิดความรู้สึกขึ้นว่า มีเหมือนไม่มี ไม่มีเหมือนมี อย่างนี้นะ ทำไมจึงว่าอย่างนั้น ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอยู่ แต่ว่าจิตใจของเราไม่ยึดถือ ไม่สำคัญว่าเป็นของเรา แต่หากได้อาศัยมันอยู่อย่างนี้นะ เหตุนั้นจึงว่า มีเหมือนไม่มีนั่นแหละ ไม่มีก็เหมือนมี จะว่าไม่มีเสียเลยก็ไม่ได้ มันมีอยู่นี่ ร่างกายอันนี้มันก็มีอยู่ จิตก็อาศัยอยู่นี้น่ะ นั่นแหละ แต่ว่าจิตไม่ยึดถือ ตรงที่ไม่ยึดถือปล่อยตามสภาพนี้แหละ ท่านถือว่า มีเหมือนไม่มี เป็นอย่างนั้น ให้นึกถึงชีวิตอยู่เสมอ หลวงปู่เหรียญวรลาโภ พึงพากันตั้งใจ ชีวิตของคนเรานี่เป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง พระพุทธเจ้าสอนให้คนเรานึกถึงชีวิตอยู่เสมอ ไม่ให้นิ่งนอนใจ เพราะอะไร เพราะถ้าบุคคลได้ไปนิ่งนอนใจ ไม่นึกถึงชีวิตแล้วมันประมาท มันสำคัญว่าตนน่ะจะอยู่ในโลกใบนี้ไปได้อีกนาน จะไม่ตายง่ายแล้วก็เพลิดเพลิน นั่นแหละ ปล่อยให้ตัณหามันครอบงำจิตใจ สร้างวิมานบนอากาศ ปรุงแต่งคิดจะไปหาเงินหาทอง จะหาลาภ หายศให้ได้อย่างโน้นอย่างนี้ นี่มันสร้างวิมานบนอากาศ ความคิดนั่นมันคิดได้แต่ว่าทำไม่ได้ ทำให้คนเราเป็นโรคประสาทเยอะแยะ ผู้ที่สร้างวิมานบนอากาศ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เนื่องมาแต่ความเป็นผู้ไม่รู้จักเหตุ ปัจจัยแห่งชีวิตของตัวเอง และตนเองมีบุญน้อย ทำบุญกุศลมาน้อย และบาดนี้เห็นเขาร่ำรวยมั่งมีมากมายอย่างนี้ ตนก็อยากรวยอยากมั่งมีกับเขา ก็ดิ้นแสวงหาคิดอ่านวางโครงการ เอาจนไม่ได้หลับได้นอน คิดยังไงมันก็ไม่สมหวัง เพราะว่าบุญของตนน้อย ก็เลยกลายเป็นคนเสียจริตไป มีอยู่เยอะแยะ ถ้าบุคคลใดมันนึกถึงชีวิตนี่ มันน้อยนิดเดียวหนึ่งแล้ว อันความตายนั้นหลีกพ้นสักคนเลยอย่างนี้ ถ้ามันนึกถึงบ่อยๆเข้า ตัณหาความทะเยอทะยานอยาก มันต้องเบาลง ความอยากมันก็เบาลง ไม่ทราบว่าจะอยากไปอะไรนักหนามันตาย ปฏิปทาและคำสอน หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย